泰国人我们平时不做。他说现在他在哪呢？就他这一个小号可以用做头饰，它是一个紫色和黄色搭。
ใช
他说：“你看他今天的这一个装扮，就打扮的特别酷，一戴上我们的这个围巾就变成可爱的了。
่ ก็คืออ้าย
哎呀，
<laughs> น่ารักอยู่ใช่ไหมครับ
你看他现在是可爱，戴上，哎呀，酷起来了。你好会卖哦，淘淘，帅，秒钟变帅啊！
อ่ะถอด มัน
ถอดปุ๊บ 可爱啊，
น่ารัก可爱可爱可爱เลยใส่
可爱啊，戴上，戴上，戴上。”哦，
อ๋อปวดคอนิดนึงครับ
他说：“哎，脖子有点酸嘞，啊，可以配一个 BGM，
อ่าจะประเจออาจะจือ
啊，啪嚓啪嚓啊，啪嚓啪嚓，
อ่าใช่ครับเป็นสไตล์อยู่ช่วงนี้ด้วย
สไตล์ 啊。
จะบอกว่าใครได้ไปในเหมาะมากครับ
他说就谁戴谁酷啊。我们有两个颜色的我们的墨镜，还有另一个颜色。
อ่า
刚刚我们淘淘戴的是一个黑色的墨镜哈，然后这个是，
แล้วเรามี เลนส์สองสีด้วย
对，这个是棕色。โอเคค่ะ刚刚戴的是黑色เมื่อกี้เราลองสีดำไป
ใช่
อันนี้ลองสีน้ำตาลกันบ้างฮะ
ลองสีดำไป นี่ปุ๊บ
อ่า
อ้าว
刚刚黑色是酷เมื่อกี้เราเป็นแบบหล่อๆค่ะสีดำสีน้ำตาลเป็นยังไงดีฮะ
ใช่ครับ อันนี้จะเป็นแบบว่าคลาสสิก
啊，他说这个是经典。
มีความคลาสสิกมีความแบบว่าดูสุขุมขึ้นมานิดนึงแต่
经典就是很稳重，很稳重的。
feel แบบว่าหนุ่มในเมืองไปเที่ยวริมชายหาดช่วงซัมเมอร์
他说就好像是一个城市的那种男孩子去海边玩，好会形容。 <laughs> 然后，啊，来来展示一下什么是城市的男孩子。
อ่ะ สมมุตินี่อยากเปลี่ยนลุคภายใน1วิใช่ไหมครับดึงลงมานี่
他说这一秒可以变成啊，刚刚可爱的变帅了啊，帅气的淘淘。
อ่า เปลี่ยนลุคได้เลยภายในแป๊บเดียว
他说一秒可以变他的这个 look 妆造啊。
ใช่ เปลี่ยนลุคอีก 1วิถอดแว่นออก
他说来啊，把眼镜摘下来，还是可爱的淘淘哈。
ใช่ เพราะฉะนั้นผมเลยว่ามีแว่นสองตรงเนี้ยในลุคไหนก็เอาอยู่ครับ
所以呢，只要有我们样兔的墨镜，不管你们打扮是什么可爱的、帅气的，还是经典的，都可以搭配，它是很百搭的墨镜耶。แล้ววันนี้นะคะ
ใช่
ถ้าสมมติว่าซื้อตัวแว่นกันแดดเนี่ย จะได้รับนะคะ เป็นตัวอะคริลิกนะคะ ได้การ์ดครบเซต10 ใบ
อ่า
แล้วก็ยังได้เป็น flash card ครบ3ใบด้วยนะคะ
นี่นะครับ
对的，今天购买我们的墨镜呢，我们直接给你送全套的小卡，送全套的这个闪卡，还送一个亚克力的周边哟。
อ่า
แฟนๆบอกว่าเด็กดีมากวันนี้เป็นแบบเด็กดีขายเก่งหล่อมาก
<laughs>
粉丝说你长得帅，你说什么都对。 <laughs> 对的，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 
对对对对对
你说的没错，宝宝们。
ใช่อ่ะเรามาที่ชิ้นต่อไปครับ
来，我们来看我们接下来的产品。
ตอบอันนี้สะดุดตาผมมาก
这个产品是这个，他说这个他很喜欢哟。
นี่ กระเป๋าครับทุกคน
啊，เป็นกระเป๋าผ้ายีนค่ะ
เป็นกระเป๋าผ้ายีนครับ
对，是我们的牛仔托特两用包。
และถูกแล้วอย่างผมเนี่ยคือแบบเป็นสายยีนพอเห็นอันนี้คือแบบโอ้รักเลย
他说他本来就是一个很喜欢牛仔的人，他一看到这个牛仔包包呢就爱上了。
ใช่ผมมองว่าอันเนี้ยเหมาะมากไม่ว่าจะเป็นแบบผ้ายีนหรือว่าจะเป็นแบบสีอื่นก็ตามเพราะว่าทุกคนเดี๋ยวนี้ครับผมมาชอบอยากได้เราอยากได้กระเป๋าที่มันตัวน้ำหนักกระเป๋าอะเบาแต่ใส่ของได้เยอะ
啊，现在呢，因为我们年轻人现在要搭配哈，你看一下可爱的搭配， <laughs> 这个淘淘啊，
แบบเหมือนเดินอยู่ครับ
他说现在好像是在走
แล้วเพื่อนหันแล้วเพื่อนเจอเพื่อนเพื่อนทัก
啊，เดี๋ยวไม่ทักเดี๋ยวไม่ทัก他说现在走，然后突然粉丝叫他啊来，他。
โอเคครับ ฮะ
<laughs> 哎呀！
哦，我的朋友
然后你可以说还有哥们，哥们儿，
哈哈，哥们
还有兄弟，兄弟
嘿，兄弟
，brother
嘿brother
brother 啊，
ได้เลยครับ
โอเคค่ะ และนี่ก็ว้าว
อื
แล้วก็ต้องพูดที่หน้ากล้องด้วยว่า姐姐真漂亮
ม เจเจีย
的订单抽一个幸运儿送亲签小卡啊แบบพร้อมลายเซ็น
อ่านี่
但是我们是更特别，因为我们是有亲签的哟。啊，OK，那我们来玩下一个游戏吧。งั้นเรามาเกมต่อไปกันดีกว่านะคะ 因为这个游戏还会送亲签的哟。โอเคค่ะ
โอเคได้เลยครับ
เกมต่อไปนะคะ很简单的一个游戏，它叫做你画我猜啊。เกมนี้这样我感觉你们想要这幅画。 <laughs> 对的，福，OK，头发非常像，เขาบอกว่าผมเหมือนมากค่ะ
ช่วงนี้เขาชอบทำผมแบบว่าแสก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 กลางครับ
他说最近他特别喜欢这个发型，
ใช่สีเทาด้วย
而且是灰色。现在
ใช่แล้วก็เป็นปกติอยู่แล้วแบบเขามี energy เยอะมาโซมาโซ
muscle 肌肉，这个肌肉。
ผมว่าสองอย่างเนี้ยยังไงทุกคนรู้แน่นอน
他说只要看头发和这个肌肉，大家都知道是福。如果你看这个很细节的哟，他这个头发专门用灰色的笔， <laughs> ใช้แบบปากกาสีเทาเพื่อวาดผมโดยเฉพาะ
ใช่ครับ
然后把这个剩下的是用黑色的笔，很有细节的，1分钟半活在这幅画。OK，所以我们的淘淘没有挑战成功，
อ่า
เพราะฉะนั้นแพ้เกมนะคะ 就是怪这幅画 <laughs> เพราะว่าตั้งใจวาดมากเลย调皮的表情ดื้อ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  <laughs> 这看不到表情。OK，来，我们现场粉丝，你们选一个。性感。性感。哎呦！ <laughs> เขาบอกอ๋อ เซ็กซี่นะคะ โอเค แล้วถ้าสุดท้ายให้พี่พีเลือกเองฮะ
ถ้าสุดท้ายแล้วครับ
淘淘选一个，对。
ถ้าสุดท้ายเอาเป็น เท่เท่
เท่เท่他说要帅气酷酷的，
เท่แบบมี power
他说要有 power 的那种。来，ออกเสียงได้เลยค่ะ可以发出声音。
power
<laughs> 你不是说要帅气吗？ <laughs> เอาหล่อๆไม่ใช่
อ่ะรอแถมรอแถมครับ
这个帅气真的好抽象。 <laughs> 啊，โอเคเขาบอกอันนี้เป็นเซ็กซี่เลยนะเนี่ยฮะ เออ โอเคค่ โอเคค่ะ และนะคะเกมสุดท้ายนะคะ我们อธิบายภาพนี้ให้ฟังได้ไหมคะ
คือตอนแรกคิด
对，太阳是桃。
อยู่นานมากว่าจะวาดอะไรดีเพราะว่า
他说想了很久要画什么桃，
มันก็มีหลายอย่างที่อยากบอกกับพี่ๆแฟนคลับทุกคนแหละครับ
因为有太多东西想表达给大家了，
ถ้าอย่างนั้นก็ขอรวบเป็นภาพนี้ละกัน
所以想表达的就放在这幅画喽。
ใช่คือตรงกลางอ่ะมันคือเรือกับ captainpeat ครับก็เหมือนเปรียบเสมือนผมกับทุกคนนั่นแหละครับ
中间呢就是一个船和队长还有你们在这个船上面，就像他和你们一样，在船上。
ใช่แล้วก็อันนี้จริงๆมันคือดวงอาทิตย์ครับ
然后这个它其实是太阳的，
ใช่แต่ที่ผมใส่ว่าเป็นลูกพีชเพราะว่ามันเป็นผมด้วย
但中间呢它是一个桃子，因为是他自己。
แล้ว ใช่แล้วผมมองว่ามันอีกแต่คือมันก็คือความโชคดีนั่นแหละครับ
然后他觉得这个太阳呢，它可以象征着一个好运，就是运气好的那种。
ใช่ คือผมว่าเป็น feel รูปเนี้ยอยากให้กำลังใจทุกคนว่าพระอาทิตย์นะครับ มันทุกๆวันมันขึ้นมันลงอยู่แล้วแต่ยังไงก็ตามคือเรารู้แน่นอนว่าเดี๋ยวยังไงพระอาทิตย์ก็จะขึ้นอยู่ดีมันเหมือนกับชีวิตของทุกคนที่แบบว่าไม่ว่าปีนี้หลังจากนี้แล้วกันครับทุกคนจะเจอเรื่องที่แบบว่าเอ้ยเรามันเจอเรื่องลำบากอะไรก็ตามแต่อยากให้ทุกคนรู้ไว้ว่าแค่ผ่านมันนั้นไปได้ทุกคนคือเก่งมากๆแล้วมันเหมือนแล้วกับว่าเรากำลังเดินเรืออยู่ไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่าเราเดินเรือต่อไปสุดท้ายอ่ะก็จะถึงจุดหมายปลายทางแน่นอนแล้วก็สิ่งดีๆอ่ะมันจะวนมาหาทุกคนแน่นอนมันไม่มีทางที่พระอาทิตย์จะตกไปแล้วมันจะไม่ขึ้น
เขาบอกว่าถ่ายเอกสารแล้วส่งให้แฟนๆทุกคนเลยได้สีอะไรคะ
เจอพี่ฟอร์ดล่าสุดแล้วครับ ใส่เสื้อโทฟี่ครับสีขาว
他穿白色的透飞衣服啊，
อ่า
那你觉得下次他会穿什么颜色的衣服？ข้างหน้าเขาจะใส่ชุดสีอะไรคะ
ผมว่าครั้งหน้าล่ะครับให้เดานะสีน้ำตาลคอล่าสุดของโทฟี่แน่นอน
他猜下一次他会穿棕色，就มีสัตว์เลี้ยงอยากจะตั้งชื่ออะไรดีคะ
สัตว์เลี้ยงเหรอครับฟูฟูฟูเหรอ <laughs> ฟูฟูอาจจะต้องเป็นโกโก้ครับ
ฟูฟู是狗狗，不是猫猫。
<laughs> ไม่แต่ฟูฟูมีคนเดียวอาจจะเป็นฝูประโยคเดียวอย่างนี้หรือเปล่า
他说福福只有福福一个人，所以可能叫
ฝู
福，就一个字福啊。
เอาฝู ใช่ใช่ครับ
所以现在就是你养福福和福
อืม
啊，ก็คือจะเลี้ยงทั้งฝูฝูแล้วก็เลี้ยงทั้งฝูเลย
เอ๊ะไม่แน่ใจว่าฝูฝูเนี่ยผมเลี้ยงเขาหรือเขาเลี้ยงผมกันแน่นะครับ
他说他现在不确定福福是他养福福还是福福养他了，现在 <laughs> 互相养。 <laughs> โอเคค่ะ
โอ้
狗狗
จริงโกโก้ก็มีแบบมีซีอิ๊วอยู่แล้วครับหรือว่าก็จะซีอิ๊วใช่มีซีอิ๊วอยู่แล้ว
就狗狗已经有修了，有酱油了。
ใช่ จริงๆผมมาชอบทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วถ้าเกิดใครดูโซเชียลผมจะชอบแมวเมาเมา
啊，它猫咪
Ragdoll ครับผมชอบ Ragdoll มาก
啊，他想买猫咪 Ragdoll 猫咪，就是长得像洋娃娃的那种猫咪Ragdoll。
อืม
哦，
อ่า
对，都
ใช่ ใช่แต่ว่าคือด้วยความที่ว่าเหมือนพอถ้าเกิดเรามีสัตว์เลี้ยงครับเรามันต้องมีเวลาให้เขา
但是如果养宠物是需要有时间陪它的。
ใช่แล้วด้วยความที่แบบผมอยู่คนเดียวด้วยก็เลยแบบว่าคิดว่าอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวรอถึงเวลาที่พร้อมเรามีเวลาในการดูแลเขาเราค่อยเลี้ยงตอนนั้นดีกว่าครับ
他说等他准备好有时间了，然后再养宠物吧。好的，那我们最后一个环节，想让我们在我们
ไอ้ อ่า
耶，生日快乐！
เชีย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 ขอบคุณครับขอบคุณครับอันนี้เซอร์ไพรส์จริง
เย้เซอร์ไพรส์เพราะเมื่อกี้ก็คือคิวทุกคนผ่านการบอกว่าให้พี่พีทว่าแล้วเราก็พูดภาษาจีนกันเลย
<laughs> อ๋อ คือตอนแรกผมมาเห็น backdrop ข้างในแปะว่าแบบ Happy Birthday ผมก็ยังแซวกับพี่เจนอยู่ว่าโอ้ทำไม Happy Birthday แล้วล่ะยังไม่ถึงวันเกิดผมเลย
他说刚刚在里面看到那些就是生日的那种布置，他其实就有跟经纪人说，哇，这个也提前就说那个生日喽，还不到他的生日就已经提前给他过生日了。对，
อ่า
所以你今年31号到31号都给你过生日
อ๋อ
啊，วันที่1ถึง 31ฉลองวันเกิดได้หมดเลยค่ะ
อ๋อโอเคครับขอบคุณนะครับทุกคนเย้้
อ่าเย 的镜头面前做一个镜头签可以吗เรามาเซ็นหน้ากล้องกันได้ไหมคะปากกาอันนี้เลยนี
โอเค ได้เลยคร่ับ
อ๋อปากกาอันนู้นเลยค่ะ
อ๋อเอานู้นนะครับ
签在亚克力板上。好的，我们直播间的准备好，近距离的看我们的淘淘啊
โอเคไหมครับ
โอเคค่ะพี่พีทได้เลยตรงนี้เลยค่ะตรงกลางเริ่มเซ็นเลยฮะ
เด
จึ๊บ
เด
เอ๊ะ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 你试一下这个
เอ อ้าวโอเคผมว่าได้แล้วครับ
<laughs> อ่าโอเคโอเคมาเลยฮะได้แล้วครับโอเค
อ่า
เย้พี่พีเขียนว่า I love captainpeat and baby feet เย้
อื ม
งั้นเดี๋ยวเราบอกลาไลฟ์นี้ค่ะไปด้วย Good Night Kiss กันดีไหมคะ
ได้เลยครับ
โอเค那我们就给我们的每一个直播间的朋友们送上一个晚安飞吻吧
โอเคครับนี่มึน
啊
晚安
晚安大家谢谢。
บ๊ายบาย爱你们爱你们。